ครับวันนี้ก็ถมเรียบร้อยแล้วสำหรับท่อนะครับ นี่นะครับ80ท่อนนะครับ80ท่อนนะครับไปนู่นนะครับถมเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปถึงนู่นเลยนะครับ สำหรับตรงที่เว้นไว้นะครับ ก็จะใส่ แอร์แวร์นะครับ นี่นะครับจะใส่แอร์แวร์ ขึ้นมาเพื่อที่จะเก็บอากาศนะครับ เพื่อที่จะเก็บอากาศจากเครื่องนะครับซึ่งวางอยู่ตรงนู้น พอน้ำขึ้นมาปั๊บนะครับ ก็จะไหลมานะครับตามท่อ แล้วก็จังหวะนี้น้ำลงนะครับ น้ำลงกำลังพุ่ง เราก็จะเก็บอากาศนะครับเก็บอากาศโดยการติดตั้งแอร์เวย์ตรงนี้นะครับ คู่กันนะครับ2ตัว นะครับเป็นท่อ4นิ้วนะครับ แล้วก็ น้ำจะได้มีแรงดันนะครับไปเฉพาะน้ำล้วนๆนะครับ อากาศก็จะขึ้นมายังในท่อแอร์แวร์นะครับแล้วก็ดันช่วยดันน้ำอีกทีหนึ่ง นะครับแล้วก็ไปนู่นเลยนะครับ นี่นะครับแล้วก็มา ตรงถนนนะครับนี่นะครับ มาตรงถนน เราก็ ลอดถนนไปนะครับลอดถนนไปฝั่งนู้น แล้วก็ ใส่ข้องอนะครับข้องอ เพื่อที่จะ ส่งน้ำไปโน่นนะครับโน่นไปทางนู้นเลยนะครับ ไปทางนู้นเลย80ท่อนนะครับ นี่นะครับก็ไปโน่นเลยนะครับ ไปนู่นเลยนะครับถมเรียบร้อยแล้ววันนี้นะครับ นะครับตรงนี้ก็ลอดถนนไป ฝั่งนู้นนะครับ ลอดถนนท่อลอดถนน ผ่ากลางถนนไปริมรั้วฝั่งนี้นะครับ เพราะว่า ฝั่งนี้ จะโดนรากยางนะครับต้นยางจะเสียหายนะครับ ฝั่งนี้ เดี๋ยวยางเพื่อนบ้านจะเสียหายนะครับ ก็มาฝั่งนี้ ก็เดินเลียบฝั่งนี้นะครับ ไปถึงตรงนู้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็เลียบมาฝั่งนี้อีกทีเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะมายังแปลงทุเรียน2 ปี 3 ปีนะครับ ซึ่งจากตรงนี้ก็ไปอีกนะครับ ไปสุดแปลงเลยนะครับ ก็รวมทั้งหมด80 ท่อนนะครับ แล้วรอติดตามนะครับว่า เจอข้องอหักศอกไปทั้งหมด 3 จุด น้ำจะไปดีหรือไม่นะครับ แล้วก็จะไปสักกี่หัวนะครับ ก็ท่านที่กำลังต่อระบบน้ำนะครับ ก็ลองติดตามกันดูนะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับว่าการต่อเครื่อง3 นิ้ว 3 แรง แล้วก็มาเจอข้องอ 3 จุดนะครับหักงอหักศอกเลยนะครับ แล้วก็ความยาวของท่อเมน 3 นิ้วก็ 80 ท่อนนะครับ แล้วก็จะไปออกเชื่อมกับระบบน้ำเดิมในแปลงนะครับ ว่าจะเปิดครั้งเดียวนะครับ จะได้แรงน้ำสักกี่หัวสปริงเกอร์นะครับ คลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับนี่นะครับ พอมาฝั่งนี้ ก็ข้ามถนนอีกรอบนึงนะครับ เพื่อมายังแปลงที่ต้องใช้น้ำนะครับ นี่นะครับ เป็นแปลงทุเรียนของสวนคนเกษตร จชตนะครับ ในรั้วเหล็กนี่นะครับ ยาวไปนู่นเลยนะครับ ยาวไปนู่นเลย